ช่วยกูด้วยทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณจูไนเปอร์พังงาดรักกูสิหลงกูสิเออ no no หนูเมลกันถึงแม้ว่าคิวจะน้อยแต่ว่ารักผมนะเต็มร้อยนะเออเมื่อก่อนกูเคยพังงาด อ้ำอีกสามวันจะสิ้นสุดฤดูกาลฤดูกาลที่สามสิบเอ็ดอ้ำผมเกือบจะได้ชุดแล้วอดทนนิดเดียวตัวฉันเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม pokemon unite กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะขอโอกาสทุกคนแก้ตัวรอบที่แล้วที่ผมเล่นจูไนเปอร์กากเนี่ยเป็นเพราะว่าผมกากไม่ใช่เป็นเพราะว่า วันนั้นมันหนาวเกินไปเออมือผมก็เลยแข็งแต่อย่างอื่นผมอะแข็งกว่าคนดูกำลังคิดถึงอะไรเอาแหละวันนี้ผมจะมาเล่นจูไนเปอร์แก้ตัวโดยจะใช้มงกุฎซึ่งมงกุฎเนี่ยมันจะทำให้ตัวผมได้พลังโจมตีแล้วก็ได้การฟื้นฟูเลือดแล้วก็เอาคีมาและก็มีอันนี้ผ้าพันคอโหมกระหน่ำโจมตีมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ตัวผมเว้ยนะประมาณว่าแบบสายตีเร็วดูดเลือดมาดูซิว่าจะรอดไหม rank Ultra เขาจะต้องแบกผมได้อย่างแน่นอนแล้วโอ้โหชุดสวยมากโอ้ เอาแหละอันดับแรกก็ใจเย็นๆรอดูก่อนว่าใครจะไปอะไรยังไงนูเมลกันป่า <laughs> เอาเจงเด้ปล่อยจูไนเปอร์ป่าก็ได้นะทีมบอกไม่เอาไม่เอาจูไนเปอร์อย่าป่าเดี๋ยวโหดเกินเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะรีบกดยอมแพ้เดี๋ยวเกมไม่ตึงไม่สนุกอะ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  แม่งเอ้ยฟาดไปหนึ่งทีเดี๋ยวเจอกันตอนแบบเลเวลสิบหก สรุปจะได้เจอกันไหมชาตินี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันแต่บอกเลยว่าชาติหน้านั้นฉันจะจองล้างจองผลาญเธอตลอดไปโอ้โหแม้แต่คลิปฝั่งเดียวกันผมก็ลาดไม่ได้ผมช่างเป็นจูไนเปอร์ที่เก่งกล้าสามารถเหลือเกินทุกอย่างอยู่ในการคำนวณผมให้แบบนิมเฟียเลเวลสี่ไงเพราะว่านิมเฟียเลเวลสี่เนี่ยมันจะกดเพื่อนและทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณกูว่าของจริงของจริงเรื่องแบบโยงทุกอย่างเข้าตัวเอง อัจฉริยะ เอาเดียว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 ดิมาเลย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  อือหือมันอยู่ในบ้านกูแตก ช่วยด้วยนิมเฟียวายไม่ได้คิวผมหรอกเพราะว่าผมมากับปริมาณเลือดมาเป็นอย่างดีเว้ยทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณแล้วก็ดู ดูบอกอ่ะไม่ไม่ได้คลิปทุกอย่างเนี่ยเกือบอยู่ในการคำนวณแล้วเชียวแต่แบบนูเมลกอนมันมาไงมันเลยทำให้ผมเนี่ยกะ damage ผิดพลาดเออจะโทษตัวเองไปทำไมในเมื่อโทษคนอื่นได้อย่างที่บอกไปนะว่า patch หลังๆเนี่ย patch ตอนเนี้ยมันเริ่มทำแต้มยากแล้วเว้ย ยากมาก พอไม่มี Thunder แล้วบอกเลยว่ายุงนะแตก กูแตกกูแตก ทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณกะ damage มาเป็นอย่างดีจูไนเปอร์มหาเทพและอะไรเนี่ยเลจิดาโกเป็นประเภทมังกรเหรอเนี่ยอะลองตีดูสิ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ buff อะไรจึ๊บจึ๊บอ้าวพอกูทิ้งปุ๊บนิมเฟียก็ทิ้งอีกนิมเฟีย อ๋อทำไมผมไม่ได้ buff อะไรเลยแสดงว่าไม่ใช่ได้ buff ทีมนิมเฟียไม่น่าตามแบบผมมาเลยมันยิ่งทำแต้มยากๆอยู่นิมเฟียเอ้ยคือแค่ผมตีกับนูเมลกอนมันก็ไหวอยู่แล้วเว้ยน่าจะแบบอยู่กันบ้านตัวเองอะกันได้อยู่แล้ว นั่นกูโดนดูดเลยอย่ามาดูดกูนะอย่าอย่าอย่าแอะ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 อะไรมึงอะอะไรมึงอะทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณ ฟาด skill ไปหนึ่งอือหือ เออมาดิมาดินี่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 เออมาแล้วมึงเลเวลเจ็ดมานี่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 เร็วๆมาเร็วๆเอาเลจิเอเลคิดโดนอ่าไม่มีใครมาโอเคอะ ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าผมจะดูโดดเดี่ยวแต่ว่าคนดูน่ะไม่ทิ้งผมอย่างแน่นอนใช่ไหมใช่ไหมทุกคนกดไลค์มาผมจะได้โล <laughs> คนดูบอกไม่ไม่ไม่เอาเป็น skill อันนี้แล้วกันแฝงเงาปกติมันจะต้องเล่นแบบลมพัดเนาะ แต่ว่าผมอยากเอาแฝงเงามา เพราะว่าแฝงเงาเนี่ยมันจะทำให้ตัวผมนะวิ่งเร็วขึ้นช่วยกูด้วยทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณจะมาฆ่าผมนะไม่ง่ายหรอกนูเมลกอนน่ะหลงผมรักผมจะตายโดนมนต์คาถามหาลันจวนเข้าไป รักกูสิหลงกูสิเดินตามผมต้อยๆเลยนูเบลกอนบอกไม่ใช่กูเล่นเป็นทีมและบ้าดาโดนฮุบไปแดกอย่างเถื่อนนะและในจังหวะนี้นะบอกเลยว่าจูไนเปอร์พังงาดเอาไป skill ของจูไนเปอร์เรียบร้อยมึงอะทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณสิบสามแต้ม เออเป็นไงล่ะมึงอย่างเถื่อนรอบเนี้ยตึงจัดจัดพอเป็นจูไนเปอร์สายตีเร็วยังไม่ตายสักตัวหนึ่งอ่ะโอ้ยจริงๆป้อมแรกก็ไม่ต้องแบบทนุถนอมอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวเจอแบบคูณสองเข้าไปจะจุก แม่งเอ๋ยตีไม่ทันเลือดน้อยเกินเฮ้ยแต่ว่าป้อมสองนี่กูว่าไม่ใช่แล้วนะเพื่อนนิมเฟียไม่ค่อยเฝ้าบ้านเลยอ่ะนิมเฟียเกมนี้แม่งยิ่งแบบทำแต้มยากๆอยู่ไปบนแล้วกันอ่ะมึงดูนิมเฟีย นิมเฟียแม่งกว่าจะเข้าเลน ว่าแต่นิมเฟีย <laughs> กูก็ไม่ดูเอฟี่เลยและทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณยังไงมึงอะฮะสไตล์ไอ้บ้ากระจอกออนดอยเป็นไงละมึงเจอจูไนเปอร์สายเถื่อนดิบและอันนี้เป็นเลจิไออะไอก็ไอแบ่งกันตีก็ได้มันไม่ต้องอห้าเว้ยอสักสามกับสองกำลังดีแล้วแบบทีมผมมาอยู่กับผมไงเลือกอยู่กับผมอะเพราะว่าทุกคนน่ะโดนมนต์คาถามหาลันจวนรักกูสิหลงกูสิเอ่อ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 ยังไงมึงกับกูยังไงดีเรียบร้อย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 กูเรียบร้อยยืนอยู่ในระยะของปิกาจูไงตายไปแล้วสองตัวปะน่าจะประมาณนั้นคิวไปหกอะไลชูแม่งคิวแปดไลชูแม่งเปิดโปรแกรมโกงแน่เลย ถ้ามันไม่เอาเอฟี่ไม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 ่ป้อมนอกไม่ต้องรักเยอะจะใส่ไลท์อะไรเขาวะคือถ้าแบบไลชูเนี่ยไม่เปิดโปรแกรมโกงนะมันแบบไม่มีทางคิวได้เยอะกว่าผมอย่างแน่นอนเอฟี่แกทำให้ฉันดูแย่ตายซะเถอะเอฟี่ ไปไหนเดี๋ยวแม่งกูก็เปิด ulti เล่นเลยเกมนำห่างเว้ยน่าเอาอีกแล้วว่านิมเฟีย นิมเฟียบอกอะไรอะไรก็โทษกู เออนิมเฟียคิวไปแล้ว เอาล่ะจังหวะนี้มึงไม่มีทางรอด เอาล่ะปิกาจู ว้าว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 ไปไหนอะปิกาจูเปิด map แล้วเพื่อนเออจูไนเปอร์สายตีเร็วอย่างเถื่อนอย่างดิบไม่ต้องต้มสุกนะกินดิบๆไปเลย เอาให้พยาธิเนี่ยเข้าไปชอนชัยในร่างกายเอาให้เชื้อโรคเนี่ยมันเวียนว่ายในกระแสเลือดแล้วก็ตายไป ยังคนไร้ความรู้ อืออืออือปั๊บปั๊บปิกาจูมึงถึงก็เปิด ulti โอ้โหทุกอย่างนะอยู่ในการคำนวณปิกาจูใช้ ulti แล้วแล้วเรียบร้อยนะตัวฮุกนะพี่สมอบอกว่าได้เสมอฮุกมากูแตก แพ้ <laughs> ทำเกมมาอย่างดีเกมนำ น่าจะทันอยู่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  ทันเปล่าวะ เอาแล้ว เออ ได้ปะใครได้วะ โอ้ยมันได้ มึงจะไปไหนอะจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไม่รอดอะโอ้โห หนึ่ง combo ไอ้แม่ยิ้มมึงก็เกินไปแต่บอกเลยว่า patch ใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วถ้ากันอยู่อะชนะเพราะว่าแต้มนำเว้ยเฮ้ยล่าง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 มึงจะทันไหมทันไหมเออ มึงอย่ามาทำแต้มไอ้กระต่ายไอ้บ้าแตกไปซะเถอะ เอ้ยไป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 เอฟี่สูสีหวังให้ปิกาจูแบกให้อยู่ เอ้ยไม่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 มึงอย่ามาเนียนทำแต้มเว้ยกูไม่ให้มึงทำแต้มง่ายๆหรอกไอ้บ้าปิกาจูมึงตัวต่อไป โอ้ยนูเมลกัลทันไหมเพื่อนนูโน โน นูเมลกัล อ้าย เจ็บปวดโอ้ยเกมสูสีเจ็บปวดวะ โอ้ปิกาจูมันตัดสินใจถูกอะตอนที่แบบก่อนที่กราดอนจะเกิดอะมันเลือกเปิด ulti แล้วแบบทำ teamfight ผมเสียไม่นะ โอ้สูสีอะโอ้ยปวดใจเอาแหละผมจะเล่นจูไนเปอร์สาย snipe ผมจะต้องชนะสาย snipe รอบนี้จะใส่ดัมเบลไปแล้วก็จะมีเหรียญกายภาพเหรียญก็แบบเป็นเหรียญเงินน่ะโอ้ไม่ค่อยได้เก็บเหรียญไงหายจากการเล่น pokemon unite ไปนานไง item เลยแบบตามเขาไม่ทันจริงๆผมไม่ได้กากเว้ย ใช่เหรอเดี๋ยวรอบนี้ขอเล่นแบบตั้งใจนะไปกับไอ้ตัวนี้ก็ได้ชื่ออะไรวะเออ มีมิคิวปะไม่รู้แป๊บหนึ่ง ขอตั้งใจเล่นก่อนชื่ออะไรชื่ออะไรเขาชื่อมิมิคิวเออจริงๆอยากไปทำแต้มนะเนี่ยเอาดัมเบลมาแต่เขาก็คงไม่ยอมให้ผมแบบไปทำแต้มง่ายๆอ่ะ โอ้โหโอ้โหเลือดแค่นี้ยังจะกล้ามาบอกเลยว่าจังหวะนี้มึงจะต้องแตกเอาเร็วเซเซรา เซลาลาลาและทำแต้มครั้งที่หนึ่งไปหนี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 ก่อนหนีก่อนเอาเอาเอาก็เอาเอาก็เอา เอ้ย เรียบร้อยลาก่อนเพื่อนเราจะจดจำนายตลอดไปอย่าทิ้งกูสิเฮ้ยเขามาสามบ้าไปแล้วให้กูอยู่เฝ้าคนเดียวมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเออเออเออไม่รอดมึงอะมึงอะไม่รอดไม่รอดไอ้ไหลน้ำ เซลากระโดดไปเลยแค่ปิกาจูตัวเดียวอะกระจอกอ่าทำแต้มครั้งที่สอง โอเค พอป่ามาปุ๊บเล่นง่ายเลย เออ อีกฝั่งหนึ่งเขาแบบ carry อยู่แบบเลนเดียวกันซะด้วยเอาดิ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 เรียบร้อยจูไนเปอร์เก็บ kill ไปได้นะเออ เออทำแต้มไปแล้วสองครั้ง damage เยอะขึ้นแล้วขอบคุณมากเซราเซราลาละฉันประทับใจในตัวนาย เซอร์ไนท์มาทำแต้ม ครั้งที่สามทิ้งป้อมอย่างนี้ก็บันเทิงดีครับมึง รอได้เลย หนีก่อนเดี๋ยวแตกเอาเร็ว เซอร์ลาลาละมาแล้วมาแล้วมึงกูจะลากหัวคมคมเอ๊ะเหมือนว่าไอ้กิ้งก่าน้ำเนี่ยมันก็ลากหัวคมคมได้นะ เรียบร้อยมึงอะเรียบร้อยดู จิตสัมผัสโดนนะเว้ยหน้าจอสั่นแปลว่าโดนโดนกูโดนกูโดนสอยอุ้ย <laughs> ไม่แม่นนะเราอะนี่ของจริงเขาอย่างงี้เออโดนโดนโดนเอาอย่าอย่าอย่าอ่า อ่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นในป่าโอ้ยมาฟาดอย่างแรงดีนะแบบหลบฉากออกมาเลจิโดนละ ยังไงดี อย่างไงดีจ้ามึงอ่ะโอ้โหโอ้โหน่าจะ flicker หนีเอาเร็วเซลาเอาให้ได้เซลานิดเดียวนิดเดียวสวยอือหือช่วยเขาเร็วช่วยเซลาเร็วมาช่วยเซลาไม่ทันเขาคือฮีโร่ของพวกเรานะเว้ยเอา โดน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  เออโดนบ้างไหมเนี่ยไอ้ไหนเออ <laughs> เอาไปเย็บเงา เย็บเย็บเย็บ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เคยว่าวเยอะขนาดนี้เลย ตายแล้วว่าวเยอะขนาดนี้กูตายพอดีอย่าบังคับให้กูว่าวไม่เอาตาย ไอ้กบบ้า มึงแตกมึงแตกนิดเดียวอือหือแม่งเอ้ย ได้อยู่ไอ้หอย อย่าอย่าหนีหอยเออไปบนดีไหมอะหรือว่าผมจะเฝ้าป้อมไม่ปล่อยละกูเจอปิกาจูอือหืออือหือ เขาเรียกว่าการหลอกล่อล่อซื้อรู้จักกระเปล่า เออเออ อือหือแล้วทำไมไม่โดนวะเฮ้ย บ้านะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไม่รอดมึงอะเออเหมือนว่าไอ้จิ้งจกอะเอ๊ะสรุปมันคือตัวอะไรไอ้ตัวนั้นเวลาแบบมันซูมยิงอะมันจะต้องแบบอยู่กับที่เว้ยต่างจากผม มึงอย่าขวางกู เออ อันเดียวก็เอา ห้าอันเว้ย คุ้มแล้วมั้งน่าจะคุ้มแปะแปะแปะคิวไปเท่าไหร่ สามตัวโอ้โหถึงแม้ว่าคิวจะน้อยแต่ว่ารักผมนะเต็มร้อยนะเออเอาแหละรับไป ความรักของเธอ เป็นไงล่ะมึงดอกเดียวกูแตก ฉันน่ะมีความรักมาให้นาย อืมไม่โดเลยอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสงสัยแบบจะว่าวบ่อยไปหน่อยมือก็เลยสั่นๆเล็งไม่แม่นเลยกราดอนเกิดแล้ว อืมเป็นการต่อสู้ที่สูสี ใครหลุดเดี่ยวไปวะหมาหลุดเดี่ยวไม่น่าไปช่วยมันเลย ล่างโดนไปสี่สิบหก เออ เรียบร้อยกูบอกเลยทรงนี้แพ้อีกแล้ว แพ้ป่าวะ อือหือ โอ้โหโดนอยู่ เออ โอ้ยเจ็บป่ะเฮ้ยแต่ว่าทีมได้อยู่เป็นเพราะว่าการโซนของผมนั่นเองแล้วดูมันเล็งแบบน่าเกลียดมาก เล็งมาตั้งนานอย่าบอกว่าเสียนะ อัดคลิปสี่ตากูแพ้สี่ตา อดีต rank Master อย่างผมจะเหลือเกียรติเหลือศักดิ์ศรีอะไรโอ้ยทำไมมันขึ้น rank ยากจังวะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอเล่นอีกตาหนึ่ง โหหนึ่งพันต่อสองร้อยผมไม่เคยคิดว่า rank Elite จะยากขนาดนี้นะเนี่ย อ้า ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมกูกากขนาดนี้เมื่อก่อนกูเคยผงาดมันเกิดอะไรขึ้นอ้ายคนที่เคยผงาดในวันนั้นกลับกลายเป็นกากหมาในวันนี้มันไม่ใช่แล้วว้ายผมยังจำยุคสมัยที่ผมรุ่งเรืองได้อยู่เลยในยุคสมัยนั้นคือแบบผมขึ้น Master จนเบื่อตอนนี้แม่งขอแค่กูหลุดพ้นจาก Elite กูก็ประทับใจแล้วเนี่ยเออ เออโดนทัดมันไปเออเออเออ หรือเป็นเพราะว่าจูไนเปอร์มันยืนไม่ไหววะคือหลังๆตัวที่มันมาใหม่มันก็แบบมี skill ล้วงดีอะโดนทำแต้มไปรัวๆบ้านกูแตก สู้มันเออ ตีกระจายแล้ว โอเค ไอเตาจะไปไหนสู้เขานะหมาป่าหมาป่าคงเราจะปัดเป่าทุกโศกไม่ให้กล้ำกายนายเองกูโดน <laughs> มาแล้ว การโยก อ้าว อ้าวกูรู้แล้วว่านรกมีจริงหรือว่านี่จะเป็นบาปกรรมจากชาติปางก่อนขอฟาร์มเวลรัวๆก่อนตอนเนี้ยไม่ไหวละอย่าแตกอย่าแตกอย่าแตกเอาแหละจังหวะนี้นิมเฟีย มึงหลุดเดียวเหรอเฮ้อ เออ โอเค เออปัดเป่ามันออกไป อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยกูเรียบร้อยถ้าไม่ช่วยกูแตกหมด ขู่ไว้ก่อนเออเออ เออ แม่งเอ้ยเอาแล้วนิดเดียวนิดเดียวสวยเก็บมันได้สามตัว ลิซาดอลไป go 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 อ่ะโซนสวยอยู่นะ ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละเออเปิด ulti เลย เรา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 มึงลงมามึงลงมา สวยมาก เราเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้ออกมาไม่รู้ skill มันคืออะไรเรียบร้อยไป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  นิดเดียวสวย เร็ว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 ห้าสิบแต้มแล้วนิดเดียว นิดเดียวกลางเปิดสวยมาก เร็ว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 ปั๊บทำแต้มไว้ไม่ได้ต้องฆ่ามันก่อน ไม่น่าเลยกูไม่น่าเลยไม่น่าเลย อ่า ไม่น่าเลย buff การ์ดอนมันไม่ใช่ buff Thunder เว้ยกูทำอะไรลงไปวะน่าจะแบบเคลียร์ศัตรูก่อน สวยสวยสวย เฮ้ยขอชนะนะ สิบวิอย่ามีใครโผล่มานะมึง ปิกาจูไปแล้ว ปิกาจูเข้าไป อือนอกไอ้แวะไอ้บ้าอย่าทันสวย โอ้ยพระเจ้าครับช่วยผมด้วย แต้มบุญทั้งหลายผมขอใช้ตอนนี้ สูงสูงสูงตา โอ้ยกูชนะแล้วโอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาก็แบบเป็นผู้เล่นใหม่เหรอเนี่ยทำไมกูขึ้นแรงยากจังวะกูจะบ้าตายประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม นรกมาก